ยะถาวริวหาปุราปริปนิมิตาคลังเอวเมวะโยตินังเปตนัง อุปกัปปติอิทิตังปัตติตังตุมังคิปุเมวะสมิตุสเพ มุเรนสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาสพพิติโย วัฏันตุสัพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก พอสพพิติโยวัฏันตุสัพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก สัพพิติโยวัฏันตุสัพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังมหาการุณิโกนาโถอัตตายจายสุขายสัพพปานินัง พุทธวาบารมีสัพพะปโตสัมโมทิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปตวากาเล อาทันนิตปัญญาวัฏัญญูวีธรรมัจจรากาเลตทินังอริเยตุอุตุภูเตตุตา ทิสุวิปตันนะมนาตัตุราโหนตุเตทักขินยานโมทันติวยาวจังกรณเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสภาคิโนทัตตมา เทอปฏิวานจิตโตยะถะทินัง มหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติอัคโตเว ปสันนานังอัคคังธัมมังวิญาณสังอาเขพุทเทปสันนานังทักขิเนเยอนุตเรอัคเคธัมเมปสันนานังวิราภูสเมสุเกอัคเคสังเกปสันนานังปุญญาเขเตอนุตเรสมิง ทานังทัตถตังอัคคังปุญญังโวอัสติอัคคังอายุจวันโนจยโสกิตติสุขัง พลังอคัตถาตาเมตาวีอคธรรมตมาหิโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติปิอายุโท พระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัตถาตาเมธาวีสุขังโส ปริคัจติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันนิพานโททีคายุยัสสวังโหนติยัตถายัสสุปปัจจติติยัสมิงมเทเสกัปเปติวาสังปันทิติชาติโยสีระวันเตตโพเจตวาสัญญเต พรามจายโนยาตถาเทวตาอาสิงตาสังทักขินมาดิเสตาปูจิตา ปูชยันติมานิตามานยันตีนังตโตนังอนุกัมปันติมาตาพุทัง โอรสังเทวตานุกัมปิโตโปโสตถาปัสสานิปัสสติยานี อภูตานิธรรมากตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสัพเพวภูตาตุมนาภวันติอโถปิสักกัจจาสินันตุภาสิตังตุภาสิตังกินจิปิโวมะเนมุปุญเย จตุปาทะรังอปาปังธัมโมปเทสังอนุกาลกานังตัตมา ทิภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจรัตโต จารันติเยปนิงปัจโจปกาลังอภิกังขมานาเตโขมนุสา ตนุกานุภาวาภูตาวาวิเสเสนมหิติกา จะอธิสมานา มนุษย์เยยาตาตัตสมัยเนรักตะอัปมัตตาตินทาติเม สกาติเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัตถาปุเป กตมนุสรังนหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนาณตังเปตานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยานิโยยัญจะโขทักขินา ทินนาสังคัมนิสุปฏิติตาทีกรัตตังนิตายัสสะฐานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม จะยังนิทัสสิโตเปตานปูชาจกตาอุลาลาปลัญญภิกขุนมนุปทินัง ตุมเหปุญญังปตุตังอนัปปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกติยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โลคาสัพเพเตวิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโกสิริวัฏโกยตวัฏโกปลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา ทุกขโลกยาเวราโสกาตัตตุอุปัตถวาเนกา อันตรายาปิวินัสสันติเตหิสาเยสิทธิธนังลาภัง โสติภาคยังสุขังพลังสีอายุจวันโน จะโภคังวุฒิเจตวาตตวัสสาจะเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมัง คลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต